สวัสดีครับคลิปนี้ก็จะมาสอนกีตาร์ ตีคอร์ด แล้วก็ ดีดตบ แล้วก็เกา เพลง อาจดูร้ายเกินไปในบางที 3 วิธีอยู่ในคลิปเดียวเลยนะครับ คอร์ดที่ใช้เล่นก็จะเป็นคอร์ด D B minor G แล้วก็ คอร์ด A นะครับ เพลงนี้จะเป็นการตีคอร์ด แบบวนทั้งเพลงนะครับ มา สำหรับใครที่ยังจับคอร์ดไม่ได้ก็กดดูที่ใต้คลิปนะครับจะมีลิงก์หัดจับคอร์ดไว้ให้นะครับ เรามาเริ่มดูวิธีแรกเลยนะครับเป็นวิธีการตีคอร์ดนะครับ การตีคอร์ดผมก็จะใช้เป็นแบบ ลงลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับ ลง ลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็เปลี่ยนลง ลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็เปลี่ยนนะครับลง ลงขึ้นขึ้นลงลง ลง ลงขึ้นขึ้นลงลง ก็จะเป็นอยู่แบบนี้นะครับเพลงนี้จะวนแบบนี้ทั้งเพลงเลยนะครับ ดูแบบติดๆอีกทีนะครับ อาจดูร้ายเกินไปในบางที ไม่ได้เจ้าชู้แต่เป็นคนแบบนี้ ก็รู้นิสัยผมมันไม่ค่อยดี อยากให้เธอเข้าใจพี่ การตีคอร์ดก็จะประมาณนี้นะครับ ดูช้าๆอีกทีนะครับ ลง ลงขึ้นขึ้นลงลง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 อาจดูร้ายเกินไปในบางที ไม่ได้เจ้าชู้แต่เป็นคนแบบนี้ ก็รู้นิสัยผมมันไม่ค่อยดี อยากให้เธอเข้าใจพี่ ก็จะประมาณนี้นะครับ ท่อนอื่นคงจะไม่ต้องเล่นให้ดูนะครับเพราะว่า จะเป็นการตีคอร์ด แบบเดียวกันหมดทั้งเพลงเลยนะครับจะวนแบบนี้ทั้งเพลงเลย แล้วก็ มาดูเป็นวิธีการเกานะครับ ผมจะ เกาแบบง่ายๆไปนะครับ ไม่ต้องเน้นเสียงเบสนะครับ ผมจะเริ่มเป็นสาย C นะครับ ไม่ต้องไปเที่ยวกังวลอยู่ว่า คอร์ด D เสียงเบสอยู่ตรงไหน เราเอาเป็นสาย C หมดเลยนะครับทุกคอร์ดเลย เอาไปหัดกันก่อน เดี๋ยวเบสมันค่อยมาทีหลังเองพอเราเริ่มจะเกาได้แล้วทีหลังมันจะพัฒนาขึ้นไปเองนะครับ อันนี้ให้เราเกาได้ก่อนนะครับ มันจะออกมาแบบนี้นะครับ เริ่มจากเส้น4นะครับ4 3 2 3 1 2 3 1แล้วก็เปลี่ยนนะครับ4 3 2 3 1 2 3 1แล้วก็เปลี่ยน อาจดูร้ายเกินไปในบางที ไม่ใช่เจ้าชู้แต่เป็นคนแบบนี้ ก็รู้นิสัยผมมันไม่ค่อยดี อยากให้เธอเข้าใจพี่ ก็จะประมาณนี้นะครับ ดูช้าๆอีกทีนะครับ4 3 2 3 1 2 3 1อาจดูร้ายๆเกินไปในบางที ไม่ได้เจ้าชู้แต่เป็นคนแบบนี้ ก็รู้นิสัยผมมันไม่ค่อยดี อยากให้เธอเข้าใจพี่ สำหรับวิธีเกาก็จะประมาณนี้นะครับเอาแบบง่ายๆกันไปนะครับ หัดแบบง่ายๆให้ได้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเบสเราก็ไปเรียนเอาทีหลังก็ได้นะครับ ถ้ามันเล่นแบบเป็นเบสจริงๆมันก็ เสียงแรกนะเราต้องดีดเบสก่อน มันก็จะพาให้ยุ่งยากหน่อย สำหรับ คนที่ หัดเล่นใหม่ๆ แต่ถ้าใครที่เล่นได้แล้วก็ คงไม่ต้อง มาดูให้ผมแนะให้แล้ว แล้วก็อีกแบบหนึ่งจะเป็นวิธีการ ดีดตบนะครับ ดีดตบนี้มันจะไม่ค่อยสัมพันธ์กับ การร้องเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเพลงนี้มันไม่ใช่เป็นเพลงที่ว่า น่าจะดีดตบนะครับ อาจดูร้ายๆเกินไปในบางที ไม่ได้เจ้าชู้แต่เป็นคนแบบนี้ ก็รู้นิสัยผมมันไม่ค่อยดี อยากให้เธอเข้าใจพี่ มันก็จะออกมาประมาณนี้นะครับสำหรับดีดตบ ลงขึ้นตบลงขึ้นตบลงลงขึ้นลงขึ้นตบลงขึ้นตบลงลงขึ้นลงขึ้นตบลงขึ้นตบลงลงขึ้นลงขึ้นตบลง ทันนะครับ ดูช้าๆอีกทีนะครับ ลงขึ้นตบลงขึ้นตบลงลงขึ้นลงขึ้นตบลงขึ้นตบลงลงขึ้นลงขึ้นตบลงขึ้นตบลงลงขึ้นลงขึ้นตบลง อาจดูร้ายๆเกินไปในบางที ไม่ใช่เจ้าชู้แต่เป็นคนแบบนี้ก็รู้นิสัยผมมันไม่ค่อยดี อยากให้เธอเข้าใจพี่ ก็จะประมาณนี้นะครับหรือว่าจะ ตี ตบแก้จังหวะเดียวก็ได้นะครับ แล้วก็เว้นไป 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 อาจดูร้ายๆเกินไปในบางที ไม่ได้เจ้าชู้แต่เป็นคนแบบนี้ ก็รู้นิสัยผมมันไม่ค่อยดี อยากให้เธอเข้าใจพี่ มันก็จะขัดกับเสียงร้องนิดหน่อยนะครับ ได้นะครับ ดูช้าๆอีกทีนะครับ อาจดูร้ายๆเกินไปในบางที ไม่ได้เจ้าชู้แต่เป็นคนแบบนี้ ก็รู้นิสัยผมมันไม่ค่อยดี อยากให้เธอเข้าใจพี่ ก็จะประมาณนี้นะครับ และก็ถ้าจะตบให้มันร้องง่ายขึ้นนะครับ มันก็จะ เปลี่ยน ทำนองในการร้องนิดนึงนะครับ เรา จะร้องต่างจากของต้นฉบับไป นิดนึงนะครับ อาจดูร้ายเกินไปในบางที ไม่ได้เจ้าชู้แต่เป็นคนแบบนี้ ก็รู้นิสัยผมมันไม่ค่อยดี อยากให้เธอเข้าใจพี่ ก็คือเราต้องตี เป็น คอร์ดเดียว2ห้อง ในแต่ละวรรคในแต่ละคอร์ดเราต้องตีเป็น2ห้องนะครับก็คือจะตบอยู่4ทีนะครับในแต่ละคอร์ด ลงขึ้นตบขึ้นขึ้นตบลงขึ้นตบขึ้นขึ้นตบแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดลงขึ้นตบขึ้นขึ้นตบลงขึ้นตบขึ้นขึ้นตบแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดลงขึ้นตบขึ้นขึ้นตบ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  ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าว่า เราจะตบให้มัน ฟังแล้วมัน smooth เข้ามาหน่อยนะครับ ร้องให้ดูนะครับ อาจดูร้ายเกินไปในบางที ไม่ได้เจ้าชู้แต่เป็นคนแบบนี้ ก็รู้นิสัยผมมันไม่ค่อยดี อยากให้เธอเข้าใจพี่ โอเคนะครับ เดี๋ยวดูแบบช้าๆอีกทีนะครับ วนคอร์ดไปก่อนสักรอบนะครับแล้วก็มาร้องเพลง อาจดูร้ายเกินไปใน บางที ไม่ได้เจ้าชู้แต่เป็นคนแบบนี้ ก็รู้นิสัยผมมันไม่ค่อยดี อยากให้เธอเข้าใจพี่ ก็ ลองฝึกกันดูนะครับ น่าจะ ลองเลือกกันดูนะครับ ว่าถนัดวิธีไหน สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรต่อนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย